ในช่วงเดือนล่าสุดตลาดรถกระบะในประเทศไทยมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะ Isuzu D-Max ที่แม้จะขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและสมรรถนะการใช้งาน แต่กลับมียอดขายที่ลดลงอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า สาเหตุอาจมาจากการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาด หรือการเปิดตัวของรุ่นใหม่จากค่ายคู่แข่งที่สามารถดึงดูดผู้บริโภคได้มากกว่าเดิม ในทางกลับกัน Toyota Hilux Revo ยังคงครองตำแหน่งผู้นำในตลาดรถกระบะอย่างเหนียวแน่น ด้วยการปรับปรุงรูปลักษณ์ฟีเจอร์และความประหยัดน้ำมันที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้ใช้งานปัจจุบัน รวมถึงโปรโมชั่นแรงจากโชว์รูมหัวเมืองใหญ่ที่ช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดี แม้ D-Max จะสะดุดบ้างในเดือนนี้แต่ก็ยังคงเป็นรถที่ผู้บริโภคให้ความไว้วางใจสูง ในขณะที่แนวโน้มของตลาดรถยนต์ใหม่โดยรวมในประเทศไทยยังคงอยู่ในทิศทางบวก การแข่งขันจึงยิ่งดุเดือดขึ้นทุกเดือน คาดว่าเดือนถัดไปจะได้เห็นกลยุทธ์ใหม่จากแต่ละค่ายที่พร้อมจะงัดข้อกันแบบไม่มีใครยอมใคร ด้านหลังของ Isuzu D-Max รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ทั้งสวยงามและใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ฝากระบะด้านหลังมีเส้นสายที่คมชัด โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ล้ำสมัยที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง นอกจากนี้ยังเสริมความหรูด้วยโครเมียมและรายละเอียดตกแต่งที่ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น กระบะท้ายมีพื้นที่บรรทุกกว้างและลึก รองรับการขนของหนักหรือสิ่งของขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย พื้นกระบะเคลือบสารกันรอยขีดข่วน เพิ่มความทนทานต่อการใช้งานในระยะยาว อีกทั้งยังมีบันไดท้ายและระบบเปิดปิดฝากระบะแบบ Soft Opener ช่วยให้ใช้งานสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น กันชนหลังออกแบบให้แข็งแรงรองรับการใช้งานทั้งการลากจูงและการขนย้ายอย่างมั่นใจ พร้อมไฟส่องสว่างที่ช่วยให้การทำงานในเวลากลางคืนสะดวกยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะใช้ในงานก่อสร้างงานเกษตร หรือกิจกรรมกลางแจ้ง ด้านหลังของ D-Max ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความแข็งแรงและความสวยงามอย่างลงตัว ด้านหลังของ Isuzu D-Max จึงไม่เพียงแค่สวยแต่ยังใช้งานได้จริงทำให้ผู้ใช้มั่นใจในทุกภารกิจและทุกเส้นทาง ภายในของ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความทนทานอย่างลงตัว ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายแม้เดินทางใกล้เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมตะเข็บเย็บแบบพรีเมียมช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหราและดูทันสมัย แผงคอนโซลกลางออกแบบอย่างประณีต ใช้วัสดุเกรดสูงและพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มมือ มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและเครื่องเสียงคุณภาพสูง ให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบตลอดการเดินทาง ภายในยังใส่ใจต่อความสะดวกสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร ด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกฝั่ง เพิ่มความสบายในทุกสภาพอากาศรวมถึงช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งและที่เก็บของหลากหลายจุดเพื่อรองรับการใช้งานจริง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ช่วยให้ผู้ขับสามารถสั่งงานได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน มาตรวัดดีไซน์สปอร์ตพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล เพิ่มความล้ำสมัยและอ่านค่าได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือลุยทางไกล ภายในของ Isuzu D-Max ใหม่ก็พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหรา สะดวกสบายและมั่นใจทุกเส้นทาง แม้ว่า Dodge Charger Daytona ปี 2025 จะเปลี่ยนมาใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ แต่สมรรถนะยังคงแรงเร้าใจในแบบฉบับ American Muscle Car ด้วยแพลตฟอร์ม STLA Large ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับพลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ ทำให้รถคันนี้สามารถให้กำลังได้อย่างรวดเร็วและรุนแรง เครื่องยนต์ไฟฟ้าของรุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Fratzonic Chambered Exhaust ซึ่งสร้างเสียงจำลองที่ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องยนต์ V8 เพื่อคงความดุดันและเอกลักษณ์ของแบรนด์ดอทไว้อย่างครบถ้วน การระบายความร้อนและการจัดวางอุปกรณ์ภายในห้องเครื่องได้รับการออกแบบอย่างเป็นระเบียบ สะอาดและเน้นความสวยงามแบบทันสมัยสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวล้ำของเทคโนโลยีและวิศวกรรมระดับสูง นี่คือพลังงานแห่งอนาคตที่ไม่ละทิ้งจิตวิญญาณของความเร็วและความแรง